แต่รถกูอะรุนเหรอ ของเราก็ขี่ได้ ฮะเห็นไหม ทีนี้รถเรานี่เร็วด้วย ไปเชียงใหม่เนี่ยสิบสองชั่วโมงถึงควายมึงเดินกันปีครึ่งก็ไม่เจอ รู้ไหมฮะ
ก็ได้ดิควายควายกูมันไม่กินมันนี่ไอ้รถยนต์มึงมันกินมันควายเรามันไม่กินมัน
ควายมึงไม่กินมัน
เออ
มึงลองปลูกสักสิบไร่ดิ แล้วปล่อยควายไม่แดกหมดร่องกูให้ควันน่องกูเลย นะกูถามดูดิ
มันพูดเหี้ยอะไรเลยกูเกลียด กูโอ้ยเดี๋ยวนี้เนี่ยกู นี่ถ้ากูสู้กูต่อยแล้วนี่ นี่เจ้าเมืองก็ไม่สงสาร กูถือว่าควายมีความสามารถ มึงอย่าลืมว่าควายรักษาพื้นแผ่นดิน
รักษาพื้นแผ่นดิน
เออทีนี้ควายเราขี่ได้ขี่ได้แล้วยังแกงได้ด้วยฮ่าฮ่ามีงานขึ้นบ้านใหม่มีงานแถวภาคเหนืออีสานก็แกงควายมีงานแต่งงานใครก็แกงควายจูเนอร์เลี้ยงแขกกูถามหน่อยดิ แกงได้เหรอควายจูเนอร์
แกงได้แต่แม่มึงกินเหรอ แกงอะแกงได้แม่มึงกินเปล่าอะ
ดูด่าแม่ผม เกลียดจริงๆกูพูดตามความเป็นจริงตามเหตุผล
ก็เหตุผลของกูก็แกงได้
แกงได้จริงแต่ไม่มีใครกิน ควายเรานี่แกงแล้วมีคนกินแต่รถมึงอะแกงแล้วไม่มีคนกินควายเรากินได้แต่รถมึงแกงแล้วกินไม่ได้
กินได้
ใครกินล่ะรถอะ
สนิม ไม่ต้องแกงลองตั้งตาขวนให้ดูสักสามเดือนเนี่ย ว่าไงยอมแพ้
กูไม่ยอมแพ้เด็ดขาด กูถือว่าควายสามารถรักษาชาติประเทศนี้เอาไว้ได้ สมัยยุคบางระจัน ฮะสมัยยุคบางระจันนายทองเหม็นเป็นวีรบุรุษแห่งค่ายบางระจันเขาขี่ควายไปยิงพม่า ขี่ควายไปยิงพม่า
ให้ดังกว่านี้ไงพม่ามาลายโรงไม่ต้องแสดงอ่ะ บอกว่าได้ตายมึงหาว่าสามพรานนี่ไม่มีพม่าเหรอ เดี๋ยวก็ตายห่าหรอก รู้ไหมมาเลี้ยงหมูอยู่เยอะ
ไก่อะ
พม่าเนี่ย ไอ้มึงดูอะ ขายของในวัดก็ยังมีเลยพม่า กูไปซื้อกว่าน้องเป๊ปซี่ขวด พม่าว่า
พี่ขาพี่อาครัวหยาครัวเล็กคะ
อะไรอะนายจงอ่าง
ถามว่าขวดใหญ่ขวดเล็กพม่า แล้วกูถามนี่ทำไมต้องไปรบราฆ่าควันไปเกลียดพม่าเรื่องอะไร อย่าลืมว่าต่อไปเข้าสู่อาเซียน สิบประเทศเปรียบเสมือนรวงข้าวสิบรวง เรามารวมกอรวมใจกัน ให้กับทวีปอื่นเขาได้เห็นว่าคนทวีปเอเชียเรามีความ พร้อมปลองดองพร้อมจะเดินหน้าเข้าสู่อาเซียนไปด้วยกันแล้วจะไปทะเลาะกันทำไม ถามดูพม่าก็คนเขาก็มีชีวิตจิตใจ
แต่มึงไม่คิดเหรอพม่าเคยทำลายคนไทย
ทำลายเมื่อไหร่
สมัยกรุงศรีอยุธยา สมัยกรุงศรีอยุธยา พม่ามาตีกรุงศรีจนแตก กูถามดูที่กรุงศรีอยุธยาแตก กรุงศรีอยุธยาได้แพ้พ่ายเพราะอะไร
เพราะพม่าปอกเก้า
กูไม่เถียงแล้วเราการเร็วทีแล้วกู กูยอมแพ้ควายกูสู้รถยนต์มึงไม่ได้ แต่ลูกกูไม่เคยหนีตามผัว
อืมเอาอีกแล้วไปเรื่องควายจะไปเอาเรื่องโน้นอีกแล้ว
ลูกกูแต่งงานทั้งหมด ลูกของผมบอกให้พี่น้องชาวไร่ขิงได้รู้ว่าลูกสาวผมสี่คนแต่งงานทุกคน แล้วคนหนึ่งแต่งไม่ทำอย่างนี้สิบน
ลูกผมตามผัวตามผัวทั้งนั้นไม่เคยแต่งงาน ไม่เคยแต่งงานจริงๆยอมรับหนีตามผัวทุกทั้งนั้นเลยแต่มันตามครั้งเดียวต่อวันน่ะ
อ้าว ไม่อย่าได้ยอมแพ้กันแหละ ที่นี่อยู่ด้วยกันต้องรักกันอย่าทะเลาะเบาะแวงได้ข่าวว่านายจงอางนี่ชอบทะเลาะกับเมียหรือภรรยา
อ๋อผมไม่ชอบเมียดีเป็นสีผัวเมียชั่วผัวพลอยเป็นผี อยู่ด้วยกันจะเลาะเมียเรากลางคืนกลางค่ำไม่นอนเฝ้าแต่ละครทีวี ได้ดูได้ทุกเรื่องไม่ว่าเรื่องอะไรละครทีวีดูได้ทุกช่องทุกเรื่อง
ลูกเมีย
เออเมียนอนกลางคืน นอนดูหนังพอกลางดึกละเมอ มึงคิดดูดิฉวยไข่กูแล้วเฉงหลบหลัง เชนปนันเชิง กูท้องกระหม่อมกูเพลิงพญาควาย เลือดทั้งผ่าปืนแตกคืนนั้น น่าสงสารแม่ยายมาหามไปนอนโรงพยาบาล